ครับ สวัสดีครับ วันนี้คุณครูนะครับจะมาสาธิตการห่อขนมนะครับ อีกรูปทรงหนึ่งนะครับ วันนี้คือการห่อขนมเทียนนะครับ ซึ่งมีรูปทรงลักษณะคล้ายๆพีระมิดนะครับ บางคนก็รู้จัก ในชื่อของขนมหมกบ้างนะครับ หรือขนมนมสาวบ้างนะครับ อุปกรณ์นะครับที่เราจะใช้ในการห่อก็จะมีใบตองนะครับ ที่เราเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นกรรไกรครับ ไม้บรรทัดครับ แล้วก็อีกที่ขาดไม่ได้เลยคืออาหารนะครับที่เราจะใช้ในการห่อนะครับ อันนี้ครูใช้ แป้งข้าวเหนียวนะครับ มาสมมุติเป็นอาหารนะครับในการห่อในวันนี้ครับ และขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการเตรียมใบตองของเราครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับของการเตรียมงานใบตองนะครับ ก็คือเราต้องนำใบตองที่ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาวางนะครับ เพื่อกับตัดเยื่อก้านใบนะครับ ออกนะครับ เล็กน้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะนำใบตองนะครับ ไปฉีกนะครับ ตามขนาดที่เราต้องการนะครับ เราตัดเยื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ขนาดในวันนี้นะครับ ที่เราต้องการเราต้องการสองขนาดเหมือนกันนะครับ ขนาดแรกนะครับ กว้างประมาณห้านิ้วนะครับ อ่า นะครับ กว้างประมาณห้านิ้ว ครูขอสองชิ้นนะครับ สองชิ้นนะครับ ขนาดที่สองนะครับ กว้างประมาณนะครับ สี่นิ้วครึ่งนะครับ สี่นิ้วถึงสี่นิ้วครึ่งนะครับ โดยประมาณนะครับ ชิ้นที่สองนะครับ ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราได้ทั้งสองขนาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ขนาดแรกนะครับ ห้านิ้วเนี่ยนะครับ เราจะวัดความยาวนะครับของใบนะครับ โดยเอาปลายใบเรียงเสมอกันนะครับ แล้ววัดความยาวนะครับ อยู่ที่ประมาณแปดนิ้วนะครับ ประมาณแปดนิ้วนะครับ แล้วเอาใช้กรรไกรตัดเลยนะครับ อ่า ได้เรียบร้อยนะครับ ต่อมาครับ ขนาดที่สองนะครับ เอาปลายใบเรียงทับซ้อนกันเหมือนเดิมนะครับ แล้ววัดจากปลายใบขึ้นมานะครับ ประมาณหกนิ้วครึ่งนะครับ ประมาณหกนิ้วครึ่งนะครับ แล้วตัดเลยครับ ใช้กรรไกรตัดเลยนะครับ อ่า เมื่อเราได้สองขนาดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็ใช้วิธีการตัดอีกเช่นเดียวกันนะครับ เราจะพับทบนะครับ เอาด้านนวลกับด้านนวลนะครับ ประกบเข้าหากันนะครับ ส่วนด้านสันนะครับ เรายังไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ ประกบแล้วเห็นไหมครับ อ่า ต่อมาครับ เรากะระยะนะครับ จุดกึ่งกลาง แล้วตัดนะครับ เหมือนกันเลย แต่การตัดครั้งนี้นะครับ ขอให้ตัดไปถึงเส้นสันทบโดยให้มีลักษณะเรียว เรียวเล็กน้อยนะครับ เรียวกว่าเล็กน้อยนะครับ อย่าให้ อ่า เป็นลักษณะเส้นโค้ง มนเหมือนการห่อทรงเตี้ยไม่ได้นะครับ ให้เรียวขึ้นเล็กน้อยนะครับ เพื่อเอาไว้สำหรับในการเป็นชายในการสอดนะครับ รูปทรงการตัดก็มีส่วนนะครับ ที่จะช่วยทำให้ขนมที่เราห่อออกมาเนี่ย มีรูปทรงที่สวยงามนะครับ อ่า เนี่ยคุณก็จะได้ความเรียวขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ต่อมาครับ ขนาดไซส์ที่สองนะครับ ก็เช่นเดียวกันครับ พับทบนะครับ เอาด้านนวลด้านนวลเจอกันนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ โอเค แล้วก็จับนะครับ หาจุดกึ่งกลางนะครับ ระหว่างความยาวนะครับ ตัดจากจุดกึ่งกลางครับ ไปหาเส้นสันทบนะครับ อันนี้ก็เรียวเช่นเดียวกันนะครับ อืม โอเคครับ ได้แล้วนะครับ นี่เป็นรูปทรงลักษณะนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวถ้าขั้นตอนต่อไปจะสู่เข้าสู่ขั้นตอนการห่อแล้วนะครับ ครับ ต่อมาเป็นขั้นตอนการห่อนะครับ เดี๋ยวเรานำใบตองนะครับ ขนาด อ่า ห้า นะครับ นิ้วคูณแปดนะครับ ที่เราตัดเรียบร้อยแล้ว กับขนาด อ่า สี่จุดห้า นะครับ คูณ หกจุดห้า เนี่ย ที่เราตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ มาวางประกบกันนะครับ โดยนะครับ ชิ้นใหญ่นะครับ ก้านใบ ปลายใบนะครับ เรากับชิ้นที่สองนะครับ เราจะสลับทางกันเหมือนเดิมเลยนะครับ ใช้หลักการเดียวกันเลยนะครับ สลับทาง ทำไมต้องสลับทางนะครับ เนื่องจากว่ามันมีทางก้านที่แข็งกับทางก้านที่อ่อน ถ้าสลับทางกันมันจะช่วยทำให้โครงสร้างเวลาเราห่อขนมนะครับ มันมีความแข็งแรงเสมอกันนะครับ ต่อมาครับ ให้นักเรียนจับใบตองลักษณะนี้นะครับ วันนี้เราไม่ต้องวางที่พื้นแล้วนะครับ แล้วให้นักเรียนกำหนดจุดนะครับ จุดนี้นะครับ จะเป็นจุดของเอ่อสูงสุดของ การห่อนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ กะประมาณนี้นะครับ แล้วให้นักเรียนพับนะครับ ทบนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ให้มันเป็นกรวย นะครับ ให้มันเป็นกรวยลักษณะนี้เห็นไหมฮะ พับทบนะครับ ซ้ายทับขวาหรือขวาทับซ้ายก็ได้นะครับ นะครับ ให้เป็นลักษณะนี้นะครับ อ่า เมื่อทำเป็นกรวยได้แล้ว หลังจากนั้นเราไปหยิบอาหารนะครับ หยิบอาหารที่เราต้องการห่อนะครับ อ่า ใส่ลงไปนะครับ อาหารนี้นี้จะใส่ลงไปในกลางกรวยนะครับ และหลังจากนั้นให้นะครับ กลับด้านนะครับ เอาด้านที่เป็นสันทบที่เราทบไว้เนี่ยเข้าหาตัวเรานะครับ เข้าหาตัวเรานะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ หักพับตรงที่สันทบปิดอาหารเป็นลักษณะนี้นะครับ ปิดตัวอาหารเห็นไหมครับ ให้จับมือลักษณะครูนะครับ ให้จับมือลักษณะนี้นะครับ อ่า ปิดเส้นสันทบไปแล้วนะครับ ปิดเอาเส้นสันทบปิดไปนะครับ อ่า จะเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ใช้นิ้วชี้นะครับ ด้านขวานะครับ พับทบชายนะครับ เห็นไหมฮะ เส้นสันทบตรงนี้จะเป็นเส้นที่ต่อยาวยันถึงปลายใบนะครับ ปลายที่ปลายใบตองที่เราตัดแหลมเรียวไว้นะครับ เมื่อด้านขวาพับทบแล้ว ด้านซ้ายนะครับ ก็พับทบเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยฮะ ได้ยังเอ่ยนะครับ ได้แล้วนะฮะ อ่า ต่อมาครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมีการหักนะครับ พับทบตลบเข้ามาหานะครับ ตอนนี้รูปทรงเราจะได้เป็นแบบนี้แล้วเห็นไหมฮะ ใกล้เคียงแล้วเห็นไหมฮะ หลังจากนั้นปุ๊บนะครับ เดี๋ยวเราต้องพับยัดชายพกด้านนี้เข้าไปสอดนะครับ สอดเข้าไปด้านในนะครับ สอดเข้าไปด้านใน ดังนั้นการตัดใบตองนะครับ ที่มีขนาดนะครับ เหมาะสมนะครับ ก็สามารถสอดเข้าไปข้างในได้ แล้วก็ยึดล็อกนะครับ ขนมให้อยู่ได้โดยไม่ต้องมีการวางทับหรือกดใดอย่างใดนะครับ อันนี้คือรูปทรงนะครับของการห่อนะครับ ขนมเทียนนะครับ หรือรูปทรงพีระมิดนะครับ หรือหลายคนเรียกว่าขนมนมสาวนะครับ ขนมหมกนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ มีท่านใดมีนักเรียนคนไหนสงสัยนะครับ สอบถามคุณครูได้เลยนะครับ ครับ ครูขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ